สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ มีหน้าหงาย ประชาชนฉีกหน้าประยุทธ์ ซัดกลับ ทักษิณยังทำได้เลย หลังบิ๊กตู่ตัดพ้อ ปัญหาบ่อน 100 นายกก็แก้ไม่ได้ เก่งกาจแค่ไหนก็ทำไม่ได้ทั้งนั้น โดยเมื่อวันที่ 13 มกราคม ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้สัมภาษณ์ ภายหลังเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว ครั้งที่ 1/2564 ถึงการติดตามปัญหาเรื่องของบ่อนการพนัน แรงงานเถื่อน ที่มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา2ชุด ซึ่งคณะกรรมการดังกล่าวจะทำหน้าที่ติดตามผลการปฏิบัติงาน และให้รายงานผลขึ้นมา ทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจปปท.กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เช่นเดียวกับกรณีของยาเสพติด ซึ่งแต่ก่อนนี้มีการจับกุมอย่างเดียว แต่ไม่สามารถหาตัวนายทุนได้เจอ แต่ปัจจุบันมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วย ก็จะทำการยึดทรัพย์ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีผลงานตามระยะเวลาซึ่งอาจจะมากขึ้นเรื่อยๆ จะแก้ปัญหากันได้เสียที เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงยาเสพติดชนิดใหม่ หรือเคนมผง พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ก็นั่นน่ะสิ ไม่เข้าใจว่าไปเสพกันทำไม แล้วทำไมจะต้องไปเสพกันด้วย ถือเป็นปัญหา ตนถึงได้บอกว่ามันอยู่ที่ความต้องการของประชาชน รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีหน้าที่ในการปราบปราม ทุกคนต่างก็มีหน้าที่ในการทำให้ครอบครัวมีสุขภาพที่ดี เช่นเดียวกับเรื่องของการพนันวันนี้ก็ยังมีคนที่แอบไปเล่นอยู่ในลักษณะที่ไปหาที่เล่น ผมก็ไม่เข้าใจว่าคนพวกนี้อาชีพเขาคืออะไร หรืออาชีพเขาคือการเล่นการพนัน ยังสามารถจับกุมได้อยู่ทุกวันทั้งรายย่อย เล่นกันไม่กี่คน เล่นตามโรงแรม ตามรีสอร์ท เราจำเป็นต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ว่าทำอย่างไรคนไทยถึงจะลดสิ่งเหล่านี้ลงได้ เพราะการเล่นการพนัน เวลาที่เสียหายแล้ว ยิ่งกว่าไฟไหม้บ้าน หรือโจรปล้นบ้านเสียอีก เป็นภาระเรื้อรังของครอบครัว ก็ไม่มีความสุข ก็ขอร้องให้ช่วยกัน บรรเทาตรงนี้ลง ขอร้องเถอะ จะได้ช่วยกันแบ่งเบาปัญหาลงไปบ้าง ไม่มีใครทำได้สำเร็จเพียงคนเดียว ต่อให้100นายกก็ทำไม่ได้ ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกัน ไม่ว่าใครจะเก่งกาจสามารถแค่ไหนก็ทำไม่ได้ทั้งนั้น ผมก็ไม่ได้รับว่าผมเก่งที่สุด แต่ผมมีความตั้งใจ มีเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์ที่จะทำทุกอย่างให้ได้แต่ทั้งหมดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนผมโทษใครไม่ได้เพราะถ้ามัวแต่โทษกันไปมามันก็จะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ความร่วมมือก็ไม่เกิดพลเอกประยุทธ์กล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นสมัยตอนทักษิณเป็นมันจะหมดแล้วนะขนาดยาบ้ายังราคาเกือบเท่าทองคำแล้วคุณล่ะปราบอะไรได้บ้างนอกจากปล่อยปละละเลย สรุปอยู่มาเกือบ7 ปีแก้ได้อยู่2อย่างก็คือแก้ตัวกับแก้ต่าง จริงๆปัญหาบ่อนแก้ไม่ยากแต่ไม่มีใครคิดอยากจะแก้เพราะมันคือแหล่งทำเงินสีเทาพอๆกับหวยใต้ดินนั่นแหละเปิดให้เสรีบนดินไปเลยจะได้ไม่มีส่วยแถมเก็บภาษีและคุมผู้มาเล่นพนันได้ด้วยทำเป็นโซนๆให้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ต้องใช้นายก100คนแค่ลุงออกไปคนอื่นก็ทำได้แล้ว ผมคนหนึ่งที่เชื่อแบบนั้นว่าไม่มีใครแก้ได้ในเมื่อแก้ไม่ได้ทำไมไม่ทำให้ถูกกฎหมายแล้วเก็บภาษีเอามาพัฒนาอย่างอื่นล่ะแล้วอย่ามาโลกสวยว่าเป็นเมืองพุทธสุดท้ายมันอยู่ที่สมองในการคิดบริหารมากกว่าพอมีปัญหาก็โทษแต่ประชาชนคนรับผิดก็คือประชาชนทั้งประเทศแต่พวกท่านทั้งหลายมีเงินเดือนเป็นแสนๆแดกกันสบายๆ แล้วจะใช้อ้างเหตุรัฐประหารทำไมขนาดมีอำนาจในมือเป็นล้นพ้นมากกว่ารัฐบาลฝ่ายพลเรือนแต่ก็แก้อะไรไม่ได้เพราะส่วยมันค้ำคอหรอครับ แก้ยังไงเจ้าของบ่อนเจ้ามือหวยยี่ปัวทหารตำรวจทั้งนั้นจับจริงๆจะทำไม่ได้ทักษิณเคยทำอิทธิพลมืดก็มาจากไอ้พวกทหารนั่นแหละ ทักษิณเขาทำให้ดูแล้วไงหวยบนดินน่ะ ทักษิณเคยทำมาแล้วและเคยทำได้แต่ทหารทำไม่ได้ยาบ้าก็เยอะพักเถอะลุงตู่เห็นมีนายกคนหนึ่งเขาเคยแก้ได้นะ ตั้งแต่รัฐประหารมาบ่อนการพนันเยอะมากแต่รัฐบาลชุดนี้มันตาบอดมันมองไม่เห็นมันบอกไม่มีบ่อน งานนี้โดนแน่ให้มันจบที่รุ่นเรา ขนลุกทนายอานนท์ลั่นเจอลุงป้ามีความหวังแล้วลุกขึ้นร่วมต่อสู้เผด็จการลั่นกลางปีจะขย่มมันอีก โดยเมื่อวันที่ 12 มกราคม ปี 2564 นายอานนท์นำพาทนายความด้านสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กอานนท์นำพา โดยได้ระบุว่าเชื่อไหมช่วงหลังเวลาเจอพี่ๆป้าๆลุงๆที่สู้มาก่อนเขาจะบอกกับผมว่าเขาดีใจมากและมีความหวังมากหลังจากการตื่นลุกขึ้นสู้ของคนรุ่นใหม่ในคราวนี้เขาบอกว่าเขาตายตาหลับตอนแรกๆก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดจริงจังอะไรกันมากนะแต่พอหลังๆมานี่พูดและเห็นเขาลุกขึ้นมาทำอะไรหลายอย่างเหมือนคนที่สดชื่นและลุกขึ้นมาร่วมสู้กันใหม่ผมก็ขนลุกเหมือนกัน ต้นปีนี้ขอให้เป็นช่วงบ่มเพาะข้อมูลบ่มความโกรธต่อเผด็จการกลางปีเราจะขย่มมันอีกเอาให้มันจบที่รุ่นนี้แหละลมหนาวมาไข้หวัดก็ตามมารักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นผมก็เคยสิ้นหวังได้ยินทนายพูดที่ธรรมศาสตร์ผมขนลุกเลยและก็มีความหวังขึ้นมาจริงๆสู้ต้องสู้ที่เป้าหมายสู้ไปกลับไปผมไม่เอาแล้วเคยคิดว่าคนหนุ่มสาวช่างหลับไหลนานจริงๆจนวันหนึ่งได้เห็นภาพนี้อีกครั้งหลังจากนั่งขนลุกด้วยความปลื้มใจอยู่ที่บ้านก็เลยชวนกันกับเพื่อนวัย70แบกเป้พกยาดมยาอมยากินยาทาออกไปเติมช่องว่างให้ม็อบไม่น่าเชื่อเพื่อนวัย70สามารถเดินร่วมกับม็อบเยาวชนได้ทุกเส้นทางแม้นวันที่แยกเกียรติกายมุ่งหน้ารัฐสภาฝ่าแก๊สน้ำตาและแก๊สรั่วจากรถเมล์ให้มันจบที่รุ่นยายเถอะ กายพร้อมใจพร้อมแต่ทรัพย์เหลือน้อยแต่ก็พร้อมครับทนายอานนท์ คุณทนายก็เหมือนกันรักษาสุขภาพดีๆเพื่องานใหญ่วันหน้าของพวกเรานะคะ รอกลางปีก็เล่นมันยาวๆไปเลยครับเอาให้มันจบ ไปม็อบที่ไรได้ยินลุงๆป้าๆเขาคุยกันแบบนี้จริงๆยืนฟังเขาคุยกันแล้วน้ำตาคลอสัมผัสได้ถึงความเจ็บที่เก็บมานานเหมือนได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งช่วงนี้ออกไปชุมนุมไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าขบวนการจะหยุดนิ่งยินดีทุกครั้งที่เปิดเจอข่าวติดป้ายข้อความต่างๆที่โน่นนั่นนี่หลากหลายรูปแบบรุ่นนี้ชัดเจนและกล้าแสดงออกมากกว่ารุ่นเก่าๆรอทนายอานนท์และกลุ่มพร้อมเราก็พร้อมเช่นกันค่ะ ส่วนตัวคือความหวังจริงๆที่เห็นคนหนุ่มสาวกล้าหาญลุกขึ้นมาสู้ขีดเขียนอนาคตของประเทศนี้และปีนี้พร้อมมากที่จะเดินเคียงข้างพวกเขาจนถึงที่สุดปีที่ผ่านมาก็เดินมาแทบจะทุกสนามการต่อสู้เดินให้สุดหยุดที่ไม่มีเผด็จการ ดีใจมากตอนแกนนำเยาวชน ม็อบปลดแอกวันที่16และหลังจากนั้นก็เริ่มกระจายเราหวังรออาชีวะและแอบหวังมัธยมแล้วก็เห็นนักเรียนเลวบอกตรงๆขนลุกและมันเกินคาดต่อจากนี้ยังไงทุกอย่างก็จะจบให้มันล่มสลายไปซะพี่ๆป้าๆลุงๆถึงเวลาแล้วไม่เพียงรอนอนตายตาหลับแต่เป็นเวลาพุ่งเข้าใส่ไล่เขาออกไป ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและไทยโพสต์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี